น้ำมะพร้าว น้ำเปล่าเจ้า ดีต่อร่างกาย กิ๋นข้าวกั๋นเน่อ ยายพีต้มมาม่า ต้มยำ ต้มยำ ต้มยำมาม่า บ่ได้ต้มนะ คือเอากาน้ำฮ้อนใส่ ง่ายเว้ย กั๋วหลานไห้อิ่มได้ บ่อยากกิ๋นหยังอะ อยากกิ๋นตี้มันฮ้อนๆ น้ำเปล่า มะม่วง กิ๋นมะม่วงกั๋น มะม่วง หลานกิ๋นหมดละ มันเหลือแก่นมันจะเน่า ช่วงนี้มะม่วงสุกเนาะ กิ๋นนักก็บ่ได้เนาะ เบาหวาน เอาหมอกหายใครยากก็เอา ปอ ฟวง กิ๋นมาม่ากั๋นเจ้า ต้มยำ ต้มยำเลย นะ มาม่าต้มยำ ใส่เต้าหู้ไปแผ่น ใส่ผักตวยนะเจ้า มีเต้าหู้ตวยเด้อ โอ้โห ก็มีไก่ป๊อป ไก่ป๊อปใส่ตวย ลูกชิ้นก็มี บ่ใส่ อยากกิ๋นพิเรน ว้าว อากาศหนาวเนาะ ต้องกิ๋นหยังตี้ฮ้อนๆ ยายพีชอบกิ๋นเส้นๆ น่ะ มันชื่นใจ๋ดี อะหยังก็มีหมดอะ บ่กิ๋นบ่ยากนะ อยากกิ๋นเอื้อ ง่ายตวยนะ